สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจาะประเด็น วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจที่หลายคนเคยตั้งข้อสังเกต นั่นคือทำไมเราถึงเห็นชาวต่างชาติ หรือชาวตะวันตกบางคน มีความก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรม หรือการทำสมาธิแบบวิปัสสนาได้อย่างรวดเร็วมาก จนบางครั้งเร็วกว่าคนไทยที่คุ้นเคยกับพุทธศาสนามาตั้งแต่เกิดเสียอีก ผมอยากย้ำก่อนว่า นี่ไม่ใช่เรื่องของเชื้อชาติ หรือความเก่งกาจของใคร แต่เป็นเรื่องของปัจจัยทางจิตใจ แรงจูงใจ และวิธีการเข้าถึงการปฏิบัติเป็นหลัก ซึ่งมีอยู่ 3 ปัจจัยใหญ่ ๆ ที่เป็นตัวเร่งความเร็วในการปฏิบัติครับ 1. แรงจูงใจที่แหลมคมและเป็นชีวิต ปัจจัยแรกและเป็นหัวใจสำคัญเลยก็คือเรื่องของแรงจูงใจหรือความตั้งใจที่พวกเขาเข้ามาสู่การปฏิบัติธรรมสำหรับชาวตะวันตกหลายคนที่ค้นพบพุทธศาสนา มักจะมาจากการเผชิญกับวิกฤตชีวิตอย่างรุนแรง หรือความทุกข์ที่หาคำตอบไม่ได้ จากระบบความเชื่อเดิมในสังคมของเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเครียด การแข่งขัน ความโดดเดี่ยว หรือความว่างเปล่าทางจิตใจ เมื่อพวกเขาได้เจอกับหลักธรรมที่อธิบายเรื่องความทุกข์ และการดับทุกข์อย่างเป็นเหตุเป็นผล มันจึงกลายเป็นทางออกสุดท้ายของชีวิต ที่พวกเขาต้องคว้าเอาไว้ทำให้เกิดความกระหายใคร่รู้ และมีความตั้งใจเพื่อพ้นทุกข์จริงๆ เป็นแรงขับเคลื่อนที่สูงมาก ในทางกลับกันสำหรับคนไทย พุทธศาสนาอยู่ในวิถีชีวิตจนกลายเป็นความเคยชิน การปฏิบัติธรรมบางครั้งจึงถูกมองเป็นเพียงประเพณี หรือกิจกรรมเสริมที่ทำเพื่อความสบายใจ หรือทำในโอกาสสำคัญ ความตั้งใจที่จะปฏิบัติเพื่อมรรคผลโดยตรง อาจจะไม่เข้มข้นเท่าผู้ที่แสวงหาทางออกอย่างแท้จริงครับ 2. การปฏิบัติที่ตรงตามหลักการ ปัจจัยที่ 2 คือเรื่องของวิธีการปฏิบัติที่มีความบริสุทธิ์ หรือตรงไปตรงมา ชาวต่างชาติที่เข้ามาฝึกอย่างจริงจัง มักจะเข้าถึงหลักปฏิบัติอย่างปราศจากอคติทางวัฒนธรรม หรือความเชื่ออื่นๆมาปะปน พวกเขาจะทำตามคำแนะนำของครูบาอาจารย์อย่างเคร่งครัด เปรียบเสมือนการทำตามคู่มือการใช้งานที่ระบุไว้ ถ้าครูบาอาจารย์สอนให้ดูลมหายใจอย่างเดียว พวกเขาก็จะทำอย่างนั้น
ถ้าอาจารย์บอกให้มีสติกับทุกอิริยาบถ พวกเขาก็จะพยายามอย่างเต็มที่ พวกเขาไม่มีความเชื่อเรื่องการขอหวย การบนบานศาลกล่าว หรือการผสมพิธีกรรมอื่นๆ เข้ามาขวางทาง ทำให้สติและสมาธิที่สร้างขึ้นนั้น มีความต่อเนื่องและไม่ถูกเบี่ยงเบนไปสู่เรื่องภายนอก การฝึกจึงเป็นไปอย่างถูกจุดและรวดเร็ว ในขณะเดียวกัน คนไทยบางส่วนอาจยังมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน หลงยึดติดกับรูปแบบภายนอก หรือนำเอาความเชื่ออื่น ๆ มาผสมผสาน จนทำให้หลักปฏิบัติที่แท้จริง ไม่ต่อเนื่องและไม่เกิดผลเท่าที่ควรครับ 3. การทุ่มเทอย่างต่อเนื่องและเข้มข้น ปัจจัยสุดท้ายคือเรื่องของความต่อเนื่องและเข้มข้นในการทุ่มเทเวลา ผู้ปฏิบัติชาวต่างชาติจำนวนมากที่มาถึงจุดที่ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว มักจะยอมแลกด้วยการเข้าคอร์สปฏิบัติแบบเข้มข้น หรือรีทรีตที่ยาวนาน อาจจะ 2 สัปดาห์ 3 เดือน หรือ 6 เดือน โดยการตัดขาดจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิง มีตารางปฏิบัติที่แน่นขนาดตลอดวัน การที่พวกเขาทุ่มเทชีวิตทั้งหมดให้กับการปฏิบัติอย่างต่อเนื่องตลอด 24 ชั่วโมงต่อวัน โดยไม่มีสิ่งรบกวนภายนอกทำให้กำลังสติและกำลังสมาธิถูกสะสมและเจริญขึ้นอย่างก้าวกระโดด เปรียบเสมือนการอัดฉีดพลังงานเข้าไปในจิตใจอย่างไม่หยุดพัก ต่างจากการปฏิบัติแบบทำทำหยุดหยุดในชีวิตประจำวัน ที่ทำสมาธิเพียงวันละ 30 นาที แล้วกลับไปใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความฟุ้งซ่านทั้งวัน ซึ่งทำให้กำลังที่สะสมไว้ถูกใช้ไปจนหมด การสร้างสติจึงไม่ต่อเนื่องและเห็นผลช้ากว่ามากครับ ดังนั้นครับ ความรวดเร็วในการปฏิบัติธรรมจึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับสัญชาติ แต่ขึ้นอยู่กับ 3 พลังขับเคลื่อนหลัก ที่ใครมีครบทั้ง 3 ข้อนี้ก็ย่อมก้าวหน้าได้ไวทั้งสิ้น นั่นคือ แรงจูงใจที่แรงกล้า การปฏิบัติที่ตรงตามหลักการ และการทุ่มเทอย่างต่อเนื่อง และเข้มข้น หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ และเป็นแรงกระตุ้นให้ผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่าน ได้นำหลักการเหล่านี้ไปปรับใช้เพื่อความก้าวหน้าในธรรมของตนเองต่อไปครับ
การปฏิบัติธรรมอยู่ที่บ้านให้ได้ผลลึกซึ้งสำหรับมือใหม่และต่อเนื่องนั้น เป็นเรื่องของการปรับวิถีชีวิตทั้งหมด ให้สอดคล้องกับหลักไตรสิกขา คือศีล สมาธิ และปัญญา ไม่ใช่แค่การนั่งหลับตาเท่านั้นครับ ผมจะขออธิบายวิธีปฏิบัติที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันอย่างละเอียดดังนี้ ฐานที่ตั้ง การรักษาศีลให้เป็นปกติ ก่อนจะพูดถึงการนั่งสมาธิ เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ศีล ความประพฤติที่ดีงาม คือรากฐานที่สำคัญที่สุดของการปฏิบัติธรรม หากรากฐานไม่ดี การทำสมาธิก็จะยาก และจิตจะไม่สงบจริง การปฏิบัติอยู่ที่บ้านเริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการรักษาศีลห้าให้เป็นปกติในชีวิตประจำวัน นี่คือการป้องกันไม่ให้จิตคิดฟุ้งซ่าน หรือก่อกรรมใหม่ๆ ที่จะมาเป็นอุปสรรคในภายหลัง เมื่อกาย วาจา สะอาดแล้ว จิตจะตั้งมั่นง่าย เหมือนการถมดินให้แน่นก่อนสร้างบ้าน หากคุณยังโกหก ยังพูดจารุนแรง หรือยังยึดติดในสิ่งที่ไม่ใช่ของตน จิตจะไม่ยอมปล่อยวางเมื่อเข้าสู่การทำสมาธิ การทำสมาธิอย่างเป็นทางการในรูปแบบ แม้การปฏิบัติธรรมคือชีวิตทั้งหมด แต่ก็จำเป็นต้องมีการฝึกสมาธิอย่างเป็นทางการ เพื่อสร้างกำลังจิต กำหนดเวลาที่สม่ำเสมอ สิ่งสำคัญที่สุดคือความสม่ำเสมอ ไม่ใช่ระยะเวลาที่ยาวนาน คุณอาจเลือกเวลาที่คุณสะดวกที่สุด เช่น เช้ามืดก่อนเริ่มงานและก่อนนอน เลือกเพียงวันละ 15-30 นาที แต่ต้องทำให้ต่อเนื่องทุกวัน การทำสมาธิแบบขาดขาดหายหายจะทำให้กำลังจิตไม่ต่อเนื่อง จัดที่ทางให้เป็นสัดส่วน จัดมุมเล็กๆ ที่เงียบสงบในบ้านไว้สำหรับนั่งสมาธิโดยเฉพาะ สถานที่นั้นควรสะอาดและเป็นระเบียบ อาจจุดธูปหอมหรือเทียนเพื่อสร้างบรรยากาศและเตือนใจให้เข้าสู่โหมดการปฏิบัติ เลือกอารมณ์กรรมฐานเดียวสำหรับการเริ่มต้น ควรใช้อารมณ์กรรมฐานที่เรียบง่ายที่สุด เช่น อานาปานสติ หรือการบริกรรม พุทโธ การดูลมหายใจนั้นให้ความรู้สึกถึงความเป็นกลางและเป็นธรรมชาติ เมื่อจิตสงบและเห็นนิมิต ให้ใช้วิธีจัดการที่เราคุยกันไป คือ รู้ทัน ว่าแสงสว่างหรือภาพที่เห็นนั้น เป็นเพียงอาการของสมาธิ อย่าเข้าไปเพ่งหรือยินดี ให้กำหนดรู้เพียงว่า สิ่งที่ถูกรู้ก็เป็นสักแต่ว่าสิ่งถูกรู้ แล้วกลับมาอยู่กับลมหายใจอย่างเป็นกลาง การเจริญสติในชีวิตประจำวัน นอกรูปแบบ นี่คือหัวใจของการปฏิบัติวิปัสสนาที่บ้าน คือการนำสติมาใช้กับอิริยาบถทั้ง 4 ฝึกเดินจงกรม การเดินจงกรมเป็นการฝึกสติที่ยอดเยี่ยมที่ทำได้ในพื้นที่จำกัดที่บ้าน คุณอาจใช้ทางเดินยาวแค่ 10-15 ก้าวก็ได้ ให้กำหนดรู้ความรู้สึกที่ฝ่าเท้า หรืออาการเคลื่อนไหวของร่างกายอย่างช้าๆ และต่อเนื่อง การเดินจงกรมนั้นเป็นการเชื่อมโยงกำลังสมาธิจากการนั่งเข้าสู่ชีวิตประจำวัน การฝึกสติในกิจวัตรเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันให้เป็นโอกาสในการฝึกสติ ขณะรับประทานอาหารให้มีสติอยู่กับการเคี้ยว การลิ้มรสและการกลืนอาหาร ขณะทำงานบ้าน ขณะกวาดบ้าน ล้างจาน ให้รู้ตัวอยู่กับการเคลื่อนไหวของมือ การสัมผัสของน้ำและความเย็น
ขณะพูดคุยให้รู้ตัวก่อนพูด รู้ตัวขณะพูดและรู้ตัวเมื่อพูดจบ การฝึกสติในกิจวัตรนี้จะช่วยให้คุณเห็นจิตของตัวเองอย่างชัดเจน หากจิตมีโทสะ มีความโลภ หรือกำลังฟุ้งซ่าน คุณจะเห็นมันเกิดขึ้นแล้วดับไปได้ในทันที นี่คือการเจริญปัญญาที่แท้จริง การปรับทัศนคติและกำลังใจ วางความคาดหวังทั้งหมด อย่าปฏิบัติเพื่อต้องการเห็นแสงสว่าง หรือต้องการให้จิตสงบนิ่งตลอดเวลา เพราะการยึดมั่นในผลลัพธ์จะทำให้เกิดความหงุดหงิดเมื่อไม่ได้ดั่งใจ ให้ปฏิบัติด้วยท่าทีที่ปล่อยวางและเป็นกลาง ความเมตตาทุกครั้งที่ปฏิบัติเสร็จ ควรแผ่เมตตาให้กับตนเองและสรรพสัตว์ การแผ่เมตตาเป็นการปรับจิตให้เป็นกุศล เป็นการขัดเกลาโทสะและความขุ่นมัวต่างๆ ออกไปจากใจ การปฏิบัติธรรมที่บ้านจึงเป็นใช้ชีวิตทุกขณะอย่างมีสติ บนฐานของศีลที่มั่นคง เมื่อคุณรักษาฐานเหล่านี้ไว้ได้ การปฏิบัติของคุณก็จะลึกซึ้งและมีความก้าวหน้าได้ โดยไม่จำเป็นต้องไปวัดเสมอไป